โอ้ ไฮ่นาอ้ายเล็กเลาก็หลายอยู่ตัวนี้แหม กว้างขวางอยู่ตัวนี้แหม เป็นจั่งใดน้ออ้ายเล็กนี่เนาะ คือบ่เห็นหน้าเห็นตาหลายมื้อแล้วเนาะ ไปทางใดน้อ จะมาถามข่าวถามคราวหาเลาก่อนนะ
เออ เอื้อย ข้อยว่าสิปรึกษาเจ้าแหม
ปรึกษาหยัง
โอ้ย ก็เรื่องบักเล็กหั้นล่ะ อันที่ว่าผู้สาว เจ้าได้ยินข่าวบ่ว่ามันนั่นไปจีบสาวคุ้มวัด เอ้ย คุ้มตลาดนั่นแหม
โอ้ อันซื่อเจี๊ยบหั่นติ
แม่นนั่นล่ะเอื้อย
โอ้ พอฮู้จักเขาอยู่ตั๊วล่ะ
แม่นบ่ เจ้าว่ามันเป็นจั่งใดเอื้อย เอ้า
ห่วย คันเว้าเรื่องว่าคนเนาะ ก็มันเป็นคนมักทำมาหากินเนาะ มักค้ามักขาย
โอ้
พ่อแม่เขาเจ้าก็ไคแน่อยู่ตั๊วล่ะ
ซั่นบ่เอื้อย
เออ
นี่ล่ะบักเล็กนี่ก็จั่นก็จ้ออยู่ดิ มักเขา เคยเว้ากับข้อยอยู่นะเกด นะเกด ข้อยบ่ทันได้เว้ากับเจ้าอยู่แหมเอื้อย เจ้าว่าเป็นจั่งใด เห็นดีเห็นงามอยู่แม่นบ่
ห่วย ก็สิบ่เห็นดีเห็นงามอยู่บ่ มันบ่เอาคนจั่งซี้ มันสิเอาจั่งใด
เนาะ
เออ
ข้อยน่ะย้านตั้งแต่เขาบ่มักมันน่ะนะเอื้อย
ห่วย มันสิบ่มักอยู่บ่
จักแหล้ว เบิ่งหลานเจ้าของแหน่ อุ้ย แม่นบ่ซั่น
ไว้ มักไผมักมันดอก
แม่นบ่เอื้อย
เฮาไปตัดสินใจแทนเขาบ่ได้ดอก
แหม จักแหล้วเนาะ เบิ่งหลานเจ้าของแหน่ โอ้ ข้อยยังย้านแต่เขาบ่มันฮักมัน
ดีไผดีมัน
ติ
เออ เฮาตัดสินใจแทนเขาบ่ได้
โอ้ เอาล่ะบัดทีนี้ แต่ว่า เว้าก็เว้าตั่วเนาะ คันแม่นมันนั่น คันแม่นเฮาไปเว้าให้มัน มันให้เฮาไปเว้านี่ เจ้าสิว่าจั่งใดล่ะเอื้อย
เว้าเอาหยัง เว้าเอาเมีย
แม่น
ห่วย ก็เว้าเนาะ แนวใดมันดีเฮาก็เว้าตั๊ว เฮาสิไปเว้าแนวมันบ่ดีจั่งใด
ก็จั่งว่าอยู่นะ ข้อยเลยย้านมันน่ะบ่สมเขาอะนะเอื้อย
ว้าย
ย้านทีเดียวนี่
สม สม เป็นหยังสิบ่สมเนาะ
เจ้าคือว่าคืออยู่
ว้าย ก็คือแล้วเนาะ
โอ้
ไทเฮาของเฮาก็ดีอยู่ มักทำมาหากินอยู่แหม
แม่นแล้ว เจ้าบ่ได้คุกคีกับมันคือข่อยแหม
ว้าย บ่คุกคีจั่งใดเดี๋ยวนี้ ก็ซ่างมัน เรื่องของมันดอกอันนั้น
อันที่ข่อยเว้าบ่แม่นหยังดอก ข่อยย้านนั่น มันเอาแต่ใจคืออยู่นำเฮา ไปอยู่นำเขาแล้วบัดนี้ โอ้ย บ่ได้เด้เอื้อย
โอ้ย อย่าไปคิด เขามีของดี
แม่นบ่
เออ
เออเนาะ
เออ
แม่นแม่นแม่น อีนางเจี๊ยบนี่ก็ต้องเชื่อฝีมือมัน ก่อนนั้นต้องบอกมันเด็ดขาดเนาะเอื้อยเนาะ
โอ้ย ก็จั่งซั่นล่ะเนาะ
แม่นแม่น บ่ยาก บ่ยาก ของดีอยู่กับเขาเนาะเอื้อย
มันสิยากส่ำใดก็ซ่าง แพ้เบิด
แม่นบ่เอื้อย
แพ้แนวเดียวน่ะ
คือพี่อ้ายนี่ติ
โอ้ย
พี่อ้ายก็ลาบคาบเจ้านี่เนาะเอื้อยเนาะ เจ้าเว้าอันใดเป็นอันใดเบิด แม่นอันเดียวแม่นบ่
เว้ย สุดยอด เว้ย
ไอ้เล็ก ไอ้เล็ก
เอ้า เสียงผู้ใดล่ะเอื้อย แม่นหยังล่ะ ผู้ใดเนาะ
ผู้ใดเนาะบัดนี้
มาหาไอ้เล็กจ้า
เอ้า
ย่าบ่จ้า สวัสดีจ้า
อ้าว อันนี้มันนี่ เอาอีหล่านั่ง นั่ง นั่ง นั่ง
จ้า เอาได้ของมาฝากย่าจ้า บักขามหวานกับผักหวานนะจ้า ไปแกง
โอ้ย บักขามหวาน อันของเจ้ามัก อันนั้นผักหวานนี่ของข่อยดอกเย้ย
บ่ได้ เห็นของฝากบ่ได้เด้เพิ่นนี่
โอ้ย ก็มาถามข่าวถามข่าวหาไอ้เล็กนี่ล่ะ บ่เห็นลาวไปหาหลายมื้อหลายเว็นแล้วเด้เดี๋ยวนี้
เอาซั่นบ่
เป็นจั่งใด
เย้ย มันคือว่าจั่งซั่นเนาะ บัดทีนี้เนาะ มันเป็นจั่งใดอีหล่า คือว่าบ่ไปหาโต
จัก บ่เห็นหน้าลาวสองสามมื้อแล้วเด้
โอ้ สองสามมื้อบ่ บ่แม่น มันคุมกรีดยาง มันเลยบ่ได้ไป
โอ้
เออ โอ้ย เป็นไรอีหล่า กินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่นี่
กินมาและจ้า
เนาะ เย้ย คงสิคืออยู่ดอกเนาะ เว้าพื้นบ่ทันได้ขาดคำอยู่ก็มาล่ะ
โอ้ย ก็คือแล้วเนาะ เป็นหยังสิบ่คือ
เป็นจั่งใดล่ะอีหล่า มานี่ มาจั่งใด มาเล่นบ่หรือจั่งใดก่อ
มาเล่น มาถามข่าวเพิ่นนี่แหละ เป็นจั่งใดนิสัยใจคอ เพิ่นสิไปคบหากับไอ้เล็กนี่แล้วล่ะ มันสิเป็นจั่งใดล่ะย่า พอคืออยู่บ่ล่ะ
เฮ้ย ถามย่าบ่ อุ้ย ย่าเลยย้านตั้งแต่บักเล็กนะ มันบ่สมโต
คนแล้ว
โอ้ ซั่นบ่นางเจี๊ยบ
จ้า
โอ้ย คันเว้าถึงว่าเนาะ อันหลานย่านี่ ถามถึงว่ามันดีบ่ มันก็ดีอยู่เด้ มันดีคัก มันเป็นคนเว้าจั่งซั้นอยู่ มันหังบ่มีอิหยัง บ่มีพิษมีภัยกับไผ งานการมันก็โอเคอยู่เด้อ โตนี่แม่คิดว่านี่ จั่งใดก็เอามันอยู่หมัดเนาะ เอื้อยเจ้าว่าบ่
มีอันแนวดีอยู่อีหล่า บ่ต้องย้าน
ซั่นบ่
อยู่นำเฮานี่ล่ะ
หั่นดี
กะซั่นก็ส่งคืออยู่เด้เนาะย่าเนาะ
ว้าย คือนั่นตัวบ่คือจั่งใด โตกับผู้จบผู้งาม มันตายคำหวานบักอันนี้หั่น เชื่อย่านี่
เอาจั่งซั่นเนาะ ซั่นเนาะ
แม่น แต่ว่าโตอย่าให้มันนั่นได้เด้อ มันสิเว้าหยังนี่ ต้องข่มมันไว้ก่อน
โอ้ย บ่ยากดอกส่ำไอ้เล็กย่า เจอน้ำข้าวปุ้นนั่น หนูไปหั่นอยู่สั่งมั่ง
อุ้ย
สุดยอด มันต้องแบบนี้ล่ะ
ต้องเอาให้มันอยู่หมัดได้เลยลูกเด้อ แม่น แม่นเย้ย จั่งซั่นล่ะ ละบาดที่นี่ อันย่าก็สิได้อุ้มหลานเร็วๆเนาะเอ้ยเนาะ
เอาจั่งซั่นเด้อบ่ย่า
โอ้ย เอาจั่งซั่นนั่นตัว มันล่ะมันสิเว้ายากบักอันนี้หั่น มันไปเว้าฮู้บ่ เช้าก็ไปเว้าเรื่องโต แลงก็ไปเว้าเรื่องโตนำย่าเนี่ย
แม่นอีหลีตัวน่ะ
น้าเกดมักหลายฮักหลายจั่งซั่นจั่งซี้ อู้ น้าเกดเขาผู้งามเด้ อุ้ย ก็สมคำมันว่าอีหลีอีหล่า โตก็ผู้จบผู้งาม อุ้ย ตั้งแต่ย่ายังฮักเนาะ แล้วมันสิส่ำใดเนาะเอ้ย
โอ้ย ให้เว้าแน่
ว่า
อันบ่แม่นเห็นของฝากเขาติ คือสมาเว้าคักเว้าดีแท้
นี่ มันบ่แล้วเนาะเอื้อย ซ้ำมันนี่นึง ใจคนมากกว่าเอื้อย แม่นเขาบ่ถือหยังมาข่อยก็ฮักคือเก่า
บ่ เออ ใครอยู่ซั่น
เจ้าก็เฮ้ย หาว่า มันมารู้ทันหลาย
จักละ ก็เว้าไปซะละ ห่ามันถืก บ่ถืกก็แล้วไปตัว
เออ แต่ว่าอัน อีหล่ากินข้าวมาแล้วแม่นบ่นี่ หรือจั่งใด
กินมาแล้วจ้า
กินมาแล้วแม่นบ่ เดี๋ยวจะฟ้าวเมือเด้อ สิเฮ็ดกับข้าวกินเช้ามาแล้วก็มากินเที่ยงอยู่พี้ เดี๋ยวย่าสิไปตามมันมา
ห่วย สิบ่ได้นอนอยู่พี้เลยบ่ย่า
ฮึ อุ๊ย เอาจั่งซั้นบ่
เออ เอาจั่งซั้นแหล้ว
แม่มันนี่ใหญ่ อุ้ย
คักเนาะ
บ่นอน
หลานไผเจ้าคือคักแท้วะ
เฮ้ย
เอาให้มันแล้วมันทั่วโลดแล้วย่า
นั่น ซั้นบ่ แม่บักเล็กมันตาย
มันเจอแล้ว
เออ เป็นจั่งใด เอามันอยู่หมัดเด้ออีหล่าเด้อ มันบอกจั่งใด แม่เต็งมาเลย คมคอนไว้โลด
อยู่ซั่นมื้อแลง
กูจะเข็นหน้ามึงเด้ เบิ่งเด้อ ใหญ่มันว่า โอ้ย นาเกดเจ้าบ่เห็นเมียกูดอกพุ้นน่ะ มันว่า
เป็นไดบัด
โอ้ย
เอามาฮอดเฮือนบัดนี้
ห้วย เบิ่งเฮาไปตามมันมา มันเห็นนางเจี๊ยบนี่ มันสิว่าจั่งใด อันเอื้อย เจ้าพาอันลูกเฮ็ดหยังอยู่นี่ล่ะเด้อ เดี๋ยวข้อยสิไปตามบักเล็ก
เออ เออ ไป ไป ไป
เออ เอา
เดี๋ยวเฮาสิลมมันอยู่นี่ล่ะ
อีหล่า บ่ทันให้เมือเด้อมื้อนี้ บ่ให้เมือ ดีบ่ดีสิยกขันขอไปหาพร้อมพุ้น
พุ้นน่ะ
ถืกใจ ถืกใจเอื้อย ถืกใจ
สุดยอดเนาะย่า
ถืกใจขนาด
คัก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 ย่านี่ เอาอีหล่า เฮ็ดหยังกินแน่ก็เอาออกมา
เออ เป็นตาแซ่บ
ได้อีหยังแน่
มึงแน่ มึงแน่ แจ่วแซ่บพุ้น
พุ้นน่ะ แจ่วกับแจ่วพุ้นน่ะ มีเบิดซุอย่าง แจ่วปลา
มา มา เอาถ่ายอัน
แนวมักเด้นี่ แนวมักเด้นี่ ย่า พุ้นมีฮอดบักขามหวาน
เพิ่นไปตามไอ้เล็กคือนานมาแท้ล่ะหึ
ห่วย เป็นจั่งใด ไปตามไสล่ะ คือสินานมาแท้ล่ะบาดทีนี่ อยู่ไสล่ะคือนานมา
แนวอยากแนวกินก็เฮ็ดไว้
เออ เตรียมไว้เบิดละ โอ้ย จะแม่นดีคัก ลูกไผก็ได้ มักจั่งซี้ล่ะย่า มักจั่งซี้ล่ะ อันนี้เอาปิดไว้ซะก่อน อันนี้แนวกินนำก้นบักขามหวาน แมงวันสิตอม โอ้ย เปิดลองซองแรงแซงไว้เฮ็ดจั่งใดล่ะบาด คือนานมาแท้เนาะ บักเล็กนี่เนาะ ผู้ไปนำไปจั่งใดเนาะ มาจั่งใดเนาะ คือนานมาแท้เนาะ ใจเย็นๆ จั่งใดมันก็มาแน่นอนละมื้อนี้ มันเสร็จตัวแท้ๆละมื้อนี้ บ่ต้องหนี เฝ้ามันอยู่นี่ มันสิไปไส แม่น เชื่อย่าโลด อดเอา อดเอา จั่งใดมันก็มา พุ้น น้าเกดไปนำอยู่พุ้น พุ้น น้าเกดมาล่ะ นาง
ย่ามาแล้ว
ไปไสล่ะบักเล็กบัดทีนี้ คือเห็นแต่น้าเกดผู้เดียว
โอ้ย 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 เอ้า ฮ้อน ฮ้อน
เป็นจั่งใดล่ะบาดทีนี้
โอ้ ฮ้อนขนาดนั้นเจ็บ
โอ้ ไสล่ะบาดนี้
เอา เตรียมแนวอยากแนวกินไว้
พูดแล้ว
หายากับไอ้เล็กเลยเด้นี่
กับข้าวผู้ใดล่ะเฮ็ดนี่เอ้ย
เว้ย กะหลานไผล่ะเนาะ
แต่มันถึกใจบ่เด้
มา
คักบ่
คักตัว
ไอ้เล็กเด้สนะย่า
ปลากะมี
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า เดี๋ยวย่าสิเว้าฟัง คือเฮ็ดกับข้าวแซ่บแท้เอ้ย
เห็นบ่
มันเป็นจั่งซี้ ไปนำหามันบ่พ้อแม่ ข้านี่แม่จักไปไสเอ้ย
เอ้า คือว่ามันไปกรีดยาง
ก็นั่นแล้วก็นำหามันซั่นก็จนหัวใจสิวายเลยก็นำหามันห้ลายอะ
โอ ยตัวนำหาบ่ถูกมองบ่
มันอยู่ไสวะ
โอ้ยมันว่ามันไปกรีดยางมันก็สิบ่นอนอยู่หั่นติ
โอ้ยนอนจังไหนเดี๋ยวนี้ น้ำส้มมันก็ทันได้หยอดอยู่แหม
เอา มันไปไสเนาะบาดนี้เนาะเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
บ่เป็นหยังดอกย่า
หืม
เลาบ่เห็นเลามื้อนี้ก็บ่เป็นหยังสินอนท่าเลาอยู่นี่ล่ะบ่เมือดอกมื้อนี้
เฮ้ย จังซั่นบ่อีหล่ะ
แม่นจ้า
ไอ้ถืกใจข่อยเด้เอื้อย
บน บนเอ
หืม้
ยเนาะ
เอาแม่มาโลดลูก
เอาแบบนั้นล่ะนาง เอาตามนั้นเลยมึงบ่ต้องไปไส
แหม ตายเอื้อย
นั่งอยู่นี่ล่ะ
เสร็จคักๆบักเล็กมึงเสร็จคักๆมึง
นอนอยู่นี่ล่ะ
มึงเดี๋ยวนี้บาดนี้ล่ะมึง
นั่น
ถึกใจย่าอีหล่ะถึกใจย่า
อืม
เฮ้
อืม
แต่ว่า คันมันมานี่ มันเห็นนางเจี๊ยบนี่
อืม
ต้องเฮาอย่าฟ้าวเอานางเจี๊ยบออกมาได้เอ้ย
อืม
เฮาต้องเสี่ยงนางเจี๊ยบไปซะก่อน
อืม
แม่นบ่เจ้าว่าบ่
แม่นแม่นแม่น
คันมันมาปุ๊บเฮาเสี่ยงเออ
เซอร์ไพรส์มันบ่ เออ
เบิ่งมันสิว่าจังได
อืม
แม่นบ่ล่ะ คันมันมาแบบ หลบไปซะก่อนอีหล่าอย่าปากเด้อคันมันมานั่นอย่าฟ้าวเห็นหน้ามันจังไหนก็ได้เห็นมันแน่นอนมื้อนี้หั่น
อืม อืมอืม นี่อยู่แก่นั่นน่ะติ
เออ
อือ
ให้มันรู้ตัวว่ามันเป็นจังไดบักอันนี้
อืมเฮ็ดเส้นมันแน่เนาะ
เว้ย
อืมแม่น
สิอดได้อยู่บ่ล่ะย่า
อดหยังล่ะลูก
อดลี้นั่นแหล้วข้อยเห็นหน้าเลาข้อยสิบ่โดดคุบเลาซะบ่
เอ้า ฮะ
หือ
กูบักเล็กกันน่ะ
จ้า
อี ฮักแข้งบ่เลยอีหล่า
โอ๊ยก็เต็มที่หั้นแหล้วตอนนี้
มี
โอ้ยเพิ่นคือสิมักเนาะหลานไผจังซี้เนาะ
โอ้ เต็มที่โลดโลดหลา
อือพู้นน่ะ
บักเล็กนี่มันต้องเจอคนคืออีหลานี่คือนางเจี๊ยบนี่
อืม อืม
มันตั้งอยู่บ้านเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น เอาแบบนั้นเลย
แม่นี่เสียเต็มที่เลยว่าซั่นเถาะเพราะว่าหยังอยากอุ้มหลาน
อืม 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 อืม
มันก็สิได้รู้จักความขึ้นนั่นตัว
อืม
ตะกี้นี่นะ มันมาบ่ เรื่องนี้บ่ต้องมาเว้าถึงพอได้ยินพอได้เห็นน้องเจี๊ยบนี่โอ้ยเห็นเว้าเช้าเว้าแลงอยู่
อืมอืม
สมกับมันคิดฮอดอยู่เนาะเอื้อยเนาะ
บัดนี้เห็นแล้วแล้วรถคืออยู่เนาะ
คือ
อืมคือ
ข่อยก็มักเอื้อย
อืมคืออืม
เอา
มามาเฮามากินข้าวเถอะบัดทีนี้
กินข้าวตัว
แนวกินแนวอยากกะบ่
คุณเด้ทิบข้าวมา
โอ๊ยเอาๆอัน
เอาๆติบข้าวเอา
กับข้าวกับน้ำก็เฮ็ดเป็น
จงไว้ให้บักเล็กไปล่ะนี่
จงไว้ล่ะเด้
พุ่นน่ะ
พู้นน่ะรู้จักฮอดจงพู้นน่ะ
อุ้ย
อันของย่านี่คือสิแม่นส่วนน้อยเนาะนี่เนาะ
บ่เอา
ห่วย
อีหล่า
คิดว่าหวา
ใส่ปลาคอไปใส่ซะน่ะ
นั่นดิ
โอ๊ยก็จงไว้ไอ้เล็กพู้นล่ะเนาะ
เอา
พู้นน่ะ
โอ้ยติโอ้ยตายแล้วใส่ปลาคอก็จงไว้ผัวโอ๊ยอันผู้บ่าวใหญ่โอ๊ย
อือๆ เออๆ
คือสิถือคือดอกเนาะ
อืมคิดบ่ผิดคิดบ่ผิดซั้น ไทเฮาก็กินอันนี้ล่ะซะก่อนอืมอืม
เอาๆกินข้าวเรา
เบิ่งเขาว่าใหญ่
อืม อืม
ตำแจ่วนี่อันตำแจ่วนี่ต้องใส่อัน
ใส่หยังน้อบัดนี้
เอ้า อันหอมป้อมแม่เย้ยเจ้ารู้จักบ่เบิ่งดูนางนี่มันสิใส่หอมป้อมบ่
พู้น พุ่น
แมงดาพร้อมเย้ย
พุ่น
ถืกใจขนาด ถืกใจย่าคักขนาดนี้ล่ะกินกินกินแ
แซ่บคักบ่ย่าแซ่บคักบ่เอากิน
แซ่บ
ซ่บ
กินกิน
ขนาดเฮายังแซ่บส่ำนี้จะ บักเล็กสิส่ำใดเย้ย
แต่ว่า เดี๋ยวแต่ว่าเบิ่งคักๆเด้อย่านเขาปิ้งปิงให้กิน
ฮะ
ย่านเขาปิ้งปิงให้กิน
อุ๊ย
เบิ่งค่ะ เบิ่งดูเบิ่งดูนี่บ่ เฮาตาบ่ดี
อุ๊ยอย่าว่าจั่งซั้นเถาะเย้ย
เฮ้ยจักละเว้าไป หามันขึ้นให้เขาเว้า
หน้าตาก็ผู้จบผู้งาม
ไม่จักละ
อันปิ้งปิงก็สิโอ้ปิ้งอันปิงก็สิกินตัวผู้งามปานนี้สิใจดำอยู่บ่
บ่ จะมาปวดมาเหลือแท้เจ้า
เนาะอีหลาเนาะ
จ้า
ถึก
สนับสนุนคักเนาะ
ว้ายถึกใจแล้วนี่ถวายชีวิตผู้นี้เย้ยลูกไผ่ก็แซ่บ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 จำแต่แก้วก็แซ่บเอ้ย
เฮ้ย เว้าอยู่นี่ถามค่าดองเขาไป
หืม
ถามค่าดองเขาไปเว้าอยู่เดี๋ยวนี้
เออ